สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการมายาเอนเตอร์เทนนะคะ
Entertain
อยู่กับจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
อยู่กับฝนกัญญาพักอินทรักษา MAYA HOTNEWS ค่ะ
โอ้โหเห็นเราสดใสร่าเริงแบบนี้นะคะ เราได้นะคะภูมิต้านทานที่ดีกับ DB9 ค่ะ
ถูกต้อง
เขาบอกเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ เราบอกได้เลยนะคะ คุณรับประทานวันละ 2 เม็ดเท่านั้นซื้อเป็นของฝากของขวัญนะคะ และที่สำคัญ DB9 นะคะ มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งอ่ะวันนี้เน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกที ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจรีบโทรเนี่ย 026669456 ค่ะ
ค่ะ
มีสแกน QR code มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ มาอัปเดตข่าวดีกว่าคุณแม่ค่ะ
อ่า
เราไปดูที่สาวเกรซพสิตากันบ้างคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้มาอัปเดตเรื่องหัวใจ
อ่า
ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งขนาดไหนนะคะ
อ่ะ โอ้โห
อาจจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมค่ะไปฟังค่ะ
พี่อ้น ก็โอเคค่ะก็ดีก็ดีก็ดูกันไปเรื่อยๆพี่อ้นเหรอดูแบบเหมือนจะดูแบบเป็นคนแบบเจ้าชู้นะหลายคนแบบเฮ้ย พี่อ้นจะเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอ้า ของแบบนี้มันก็ต้องแบบมันจะจัดกันในครั้งแรกไม่ได้เนาะมันก็ต้องลองคุยกันไปเรื่อยๆค่ะใช่แหละแต่ถึงทุกวันนี้พี่อ้นก็ยังกวนแกอยู่เลยว่าสรุปใครจีบใครก่อนอะอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือเป็นนางอะนะ ไม่อยากไม่กล้ายอมรับจริงๆอะเกรซเป็นคนใจร้อนมากแล้วก็แบบเอาแต่ใจ แต่ว่าพี่อ้นจะเป็นฝ่ายที่แบบคอยเบรกเรา ตลอดแล้วด้วยความที่พี่เขาโตกว่าก็อาจจะแบบผ่านชีวิตมาเยอะกว่าเราหน่อย แล้วก็มีมุมมองความคิดที่สามารถที่จะแชร์กันได้แล้วก็ จริงๆข้อดีคือเราสามารถคุยกันได้หลายๆเรื่อง ก็เหมือนเปิดใจกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะคบกันจริงๆก็ต้องไม่มีความลับ ต่อกันแล้วก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยากจะให้มีความเป็นเพื่อนกันสูงอยากให้คุยกันได้ทุกเรื่องแบบนี้จริงจังมากขึ้นค่ะมันใช้คำว่าลองคุยไม่ได้แล้วมันเสียเวลาแบบเลข3กันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อ่ะมันก็จะต้องมีให้คุยเรื่อง topic นู้นนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าการคบกันไม่ได้คบกันเพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นแฟนกันเฉยๆแต่ว่ามันจะต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางไหนบ้างมีการวางแผนร่วมกันเรื่องอะไรบ้างแบบนี้ก็เจอแล้วค่ะต่างฝ่ายต่างเจอแล้วค่ะ happy ดีค่ะถ้าเกิดว่าเทียบในรุ่นเดียวกันของเกรซทำงานตั้งแต่เด็กๆเกรซแบบทำงานตั้งแต่อยู่ม.ปลายแบบนี้ค่ะเกรซก็เลยรู้สึกว่า เราจะโชคดีตรงที่ว่าในรุ่นเดียวกันตั้งแต่ตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเรามีโอกาสที่จะได้เจอโลกภายนอกมากกว่าคนอื่นนิดนึงมันก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เราแบบได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแต่การที่เจอพี่อ้นน่ะก็เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าดูเขาก็ใช้ชีวิตสุดๆมาหลายๆเรื่องเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ข้อคิดความสุดของเขาเขาก็จะเอาสิ่งที่เขาเคยแบบพังพลาดไปมาสอนเราบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกเหมือนแบบอ่ะ ก็เหมือนได้แฟนได้เพื่อนได้พี่ อะไรแบบนี้มีคือจริงๆอ่ะเห็นแบบนั้นนะเป็นคนอ่อนโยนคนนึง เขาเป็นผู้ชายแบบนุ่มนวลบางทีก็ได้เพื่อนสาวปะวะ <laughs> เป็นคนแบบนุ่มๆอะไรแบบเนี้ย แบบพูดช้าค่อยๆพูด ใจเย็นเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่เหมือนแบบพอเขาเจอเราแล้วเขาก็เหมือนนิ่งขึ้นค่ะก็รักแท้แซ่บหลาย on air อยู่ค่ะก็เรตติ้งดีเป็นที่แบบว่าน่าประทับใจเนาะเราก็ห่างหายจากการเล่นละครหน้าจอแบบไม่ได้มีผลงานหน้าจอมาปีนึงแล้วก็คือเกรซอะชอบอยู่แล้วละครเย็นมันแบบดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ feedback จะค่อนข้างที่จะชัดเจน
แหมเวลามีความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเป็นสีชมพูหมดนะคะ in love
โอ้ นะคะเขาบอกว่าต้องรอดูไปก่อนว่าจะเจ้าชู้ไหม
อ่ะ อันนะ
แล้วก็มาอัปเดตเรื่องผลงานกันบ้างนะคะ สามารถติดตามผลงานของเธอได้คุณผู้ชมค่ะละครรักแท้แซ่บหลายกำลัง
ค่ะ
on air อยู่จ้า
มาอีกหนึ่งคู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นคู่สายวายหรือเปล่านะคะเดี๋ยวนี้นะคะทางช่อง
อุ้ย
8 นะคะเขาก็มีวายวายกลิ่นอายเล็กๆนะคะ ในละครตะนาวศรีนะคะ ทางช่อง 8 ค่ะ น้องไกด์นะคะ กันตพลกับน้องมาร์คนะคะอภิวิสนะคะเขาบอกว่านะคะทั้งคู่เนี่ยเขามีพื้นฐานในเทควันโดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
และในเรื่องนะคะเขาก็บอกว่าคือต้องแบบว่าอยู่ในป่าบูนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะต้องตัวติดกันตลอดเวลา
วิ
แล้วก็แบบว่าความที่แบบว่าเป็นตัวติดกันนะคะ แล้วก็บูความเป็นกีฬาความเป็นชายต่างๆเนี่ยทำให้แบบว่าเขาแบบว่าพอใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม โอ้ย
มีมุม in love ด้วยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดในละครตะนาวศรีนะคะคือ CG เขาบอกว่าต้องจินตนาการและ imagine นะคะ
ใช
เกี่ย่วกับสัตว์ประหลาดต่างๆนะคะ
ถูก
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับไกด์กันตพลรับบทเป็นกล้าครับ
สวัสดีครับมาร์คอภิวิทย์ครับรับบทเป็นเคนโตะครับผม
ครับก็ตัวละครกล้านะครับก็จะมีความซื่อไปตรงไปตรงมาครับเป็นพรานที่อายุน้อยที่สุดแล้วก็มีความสามารถอยู่พอตัวครับแต่ก็ไม่ได้ว้าวเท่าพี่ชยาหรือพี่กาวาวครับ
ครับผมก็สำหรับเคนโตะนะครับก็คือชื่อบอกอยู่แล้วเนาะวาชื่อญี่ปุ่นก็คือเราเป็นหนุ่มญี่ปุ่นครับผมก็คือเข้ามา
อืม่
ที่ประเทศไทยก็คือเข้ามาผจญภัยล่าสมบัติกันก็ เรียก เคนโตะเนี่ยก็คือเป็นหนุ่มที่ก็มีความใส่ซื่อบริสุทธิ์เหมือนกันเราเลยเข้ากันได้เนาะ
อืม อืม
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมก็เข้ามาก็ได้พบกับพรานหนุ่มก็มีความปิ๊งปิ๊งกันประมาณนั้น
ผมรู้สึกว่ามันก็จะมีความยากตรงที่ในเรื่องของ CG ครับที่เราจะต้องเล่นกับจินตนาการของตัวเองเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองด้วยเนาะ
ครับผมก็คิดเหมือนกันเลยเพราะว่าเรื่อง
อืม
CG มันเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการสูงแล้วก็ด้วยความที่ CG ของเรื่องนี้ก็คือเราจะไม่ได้มีแบบเขาเรียกนะเหมือนแบบมี mark อะไรที่ให้แบบเรามองด้วยกันเนี้ยทุกอย่างมันคือแบบจินตนาการหมดเลยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากในการจินตนาการอยู่แต่ก็ด้วยความที่เราทุกคนก็คือมีการเตรียมพร้อมกันเนาะแล้วก็มีการบีฟกันที่ดีก็เลยแบบถือว่าถ่ายออกมาได้
อืม อืม
เรียกว่าง่ายกว่าที่คิด
ใช่ครับ
ครับผมก็
ส่วนใหญ่ก็ตัวติดกันตลอดเวลาครับไปไหนไปกันช่วยก็ช่วยเหลือกันตลอดเลยครับ
เรื่องนี้ก็คือเหมือนเราแบบว่าเหมือนพอเดินทางไปได้สักพักหนึ่งปุ๊บเวลาแบบพอการเดินทางผจญภัยเนี่ยมันจะมีการแบบแตกเป็นกลุ่มใช่ไหมครับก็
อืม
เวลาแตกออกมาปุ๊บก็จะเหลือเราอยู่2คนพอเรา2คนปุ๊บผจญภัยด้วยกันมันก็เลยจะมีแบบฉากบูที่เหมือนแบบเป็นฉากบูที่เข้าขากันอะไรประมาณนั้น
จริงๆคือผมรู้สึกว่าเราสองคนอ่ะเหมือนมีความเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับเป็นผู้ชายที่ชอบดูการต่อสู้ชอบศิลปะการต่อสู้ครับ
ใช่ใช่ คือจะใช้ต้องใช้คำว่าไม่ว่ายากแค่ไหนก็สนุกก็คือยากแค่ไหนก็คือพร้อมสู้ไปด้วยกันก็คือแบบ
อืมใช่ครับ
ทางโค้ช acting เนาะเขาแบบ
อืม
ทำคิวมา10คิว20คิวก็คือ ผมเอาหมดเลยไม่ต้องตัดผมอยากเล่นอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันคือความสนุกมากกว่าครับ
ครับสนุกก็เลยรู้สึกว่าอาจจะจบด้วยความคำว่าง่ายด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันสนุกครับผมก็ของผมก็จะมีเกือบทุกอย่างเลยฟุตบอลแล้วก็พื้นฐานเกี่ยวกับการแอคชั่นก็คือเทควันโดครับก็คือเป็นอดีตนักเทควันโดสายดำครับผมก็เลยแบบว่าแอคชั่นก็เลย
อืม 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 อืม
ได้คล่องอยู่แล้วแล้วก็ชอบมากๆด้วยก็คือจริงๆรับเรื่องนี้เพราะว่าได้แอคชั่นเนี่ยแหละเพราะว่าแบบเราอยากใช้ความเทควันโดของเราเนี่ยเอามา เล่นละครบ้างซึ่งก็นี่เป็นโอกาสแรกเลยที่ได้ใช้แบบเต็มๆ
อืมจริงๆผมก็เคยเรียนนะครับเรียนถึงสายฟ้า
สายฟ้า
ใช่ครับเรียนเทควัน
ขาวเหลืองเขียวฟ้าเอ้ยก็ระดับกลางแล้วระดับกลางแล้ว
ใช่มี ก็มีเทควันโดเคยเรียนมวยแล้วก็ถ้าเป็นกีฬาก็มีฟุตบอลว่ายน้ำตีแบดเนี่ยครับ
อืม ครับก็เป็นเรียกว่าเป็นหนุ่มนักกีฬาทั้งคู่
อืมใช่ครับขึ้น
เราจริงๆช่องแปดเราไม่เคยมีคู่แบบที่เป็นคู่กันมาก่อนเลยครับผมก็เรื่องนี้เป็นคู่แรกก็แอบหนักใจนิดนึงเนาะตอนที่รับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องแปดจะไม่ได้แบบ
อืม อืม
ได้สร้างอะไรแนวนี้เท่าไหร่พอแบบว่าฮัลโหลมาร์ค
อืม
เรื่องใหม่เนี่ยมาร์คจะได้เล่นเป็นคู่จิ้นนะเล่นเป็นคู่วายกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เป็นตัวแทนด้วยสำหรับกลุ่มคน
อืม อืม
LGBT ที่จะได้รู้ว่ากลุ่มคนแบบนี้มีอยู่ทั่วไปแล้วก็เป็นตัวแทนที่บอกว่ากลุ่มคนนี้มีอยู่ทั่วไปแล้วก็เรียกอะไรนะมีอยู่ทุกยุคสมัยเพราะจริงๆยุคสมัยที่เราเล่นกันเนี่ยมันคือ
อืม อืม
ย้อนอดีตไปประมาณ40ปีก็คือประมาณปี2516ถ้าจะไม่ผิดเนาะประมาณนั้นครับก็คือ
อืม ใช่ครับ
เป็นตัวแทนเลยว่างั้น
อืม
แหนเดี๋ยวนี้ละครเขาก็ต้องมีกลิ่นอายของวายเข้าไปนิดนึงนะคะ
ใช
ถึงจะบู๊อยู่ในป่าผจญภัย
่
CG สัตว์ประหลาดนะคะ แต่ก็มีวายนะคะ เป็นตัวแทนของ LGBTQ LGBTQ นะคะก็ถูกแล้วนะ
BTQ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องราวของละครเนี่ยเรามาดูเรื่องซีรีส์กันบ้างนะคะค่ายนี้ก็เรียกได้ว่าเป๊ะปัง
ค่ะ
Be On Cloud
อืม
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมาอัปเดตซีรีส์ในปีนี้ 2023 ที่แฟนๆ นั้นเนี่ยจะได้ดูได้รับชมกันนะคะคือปีที่แล้วเนี่ยเปี้ยงป้าง KinnPorsche เนี่ยคือเปี้ยงป้างมากแต่ปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรบ้างไปติดตามค่ะ
อ่า
ต้องวอร์มเสียงกันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า 2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเนี่ยทุกคนจะใช้เสียง อย่างเต็มที่แล้วก็มีรถโรงพยาบาลรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ
แต่บอกก่อนว่าน้องแบบแต่งเองทุกๆคำเลย แล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น้องคิดขึ้นมาเองหมดเลย
อันนี้ครั้งแรกแล้วก็จะยังไม่มีปล่อยที่ไหน เพราะงั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันฟังครับ
ยังนะ
จะเริ่มแล้วนะ
แค่เพื่อรัก แค่เพื่อรัก ที่มีเธอและฉัน ที่มีเธอและฉัน อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอด ต้องรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก มี เธอฝันดี
ผมอยากเล่นหนังมาทั้งชีวิต เพราะผมรู้สึกว่า มันจะทำไงให้เราสามารถใส่ background ใส่ เศรษฐกิจของตัวละครใส่ทุกๆอย่างใส่มุมมองของตัวละครตั้งแต่เด็กยันโต มาในแค่ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง และซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสได้เล่น แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย งั้นเราจะต้องใส่ สิ่งที่เราเชื่อมาทั้งชีวิตอะลงไปโดยการที่เราต้องอยู่กับมันเราต้องทำการบ้านกับมันเราต้องศึกษาทุกสิ่งที่ตัวละครเป็นเราต้องย้อนกลับไปณยุคยุคนั้นถ้าตัวละครอยู่ในยุคยุคนั้นอย่างเงี้ย
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ตื่นเต้นขนาดไหน
ครับ
จริงๆผม พอโตมา 30 แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องนี้เท่าไหร่
ครับ
ยกเว้นเรื่องที่เรา
เขาบอกว่า31
อะไรวะปีเดียวอารมณ์อร่วยได้ไหมครับ คือไม่จริงๆผมไม่ค่อยจะตื่นเต้นกับอะไรในชีวิตแล้ว
ครับ
ความตื่นเต้นจะหายไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกตื่นเต้นกับในสิ่งที่เรา ตั้งใจหรือพยายามมันมากๆไอ้ความรู้สึกแบบ มีห่วงของอาการขนลุกทุกครั้งที่พูดถึงการที่จะได้ กระโดดเข้าไปในงาน
ครับ
งานเนี้ยกับตอน KinnPorsche มันมีความคล้ายกัน อันนั้นเป็น inner ส่วนตัวก่อนนะครับ แล้วอย่างที่สองผมดีใจมากที่ จะได้เอาสิ่งสวยๆงามๆหรือที่คนทั่วไปตอนนี้เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับของประเทศไทย มีโอกาสที่จะเอาไปให้ คนต่างประเทศดู เพราะว่ามันคือสิ่งที่สวยงาม ผมก็อยากจะแชร์สิ่งที่สวยงามให้คนอื่นได้ดูเหมือนกัน ผมเครียดเครียดคิดอะไรไม่ออก ผมก็จะขับรถวนไปแถวพระนคร ขับรถไปดูวัดไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อน วันหนึ่งเราจะได้ jump in เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วได้เห็น เรื่องราว และเป็นตัวละครในนั้นเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับผมในชีวิต
นี่นำมาฝากกันในสกู๊ปมายาออนทัวร์ของเรานะคะ
ค่ะ
ติดตามแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นค่ายที่ประสบความสำเร็จมากเลยโปรเจกต์มากมายรอติดตามกันได้นะคะ
โอ้จริง เอาละค่ะนะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ก่อนลากันไปนะคะฝากด้วยนะคะกับ DB9 สมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีนะคะสุขภาพดีด้วย DB9 ค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
รีบโทรเลยนะคะ 026669456 นะคะ มีสแกน QR code นะคะ แล้วก็ LINE แอดที่ @mayalife บริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วย
เอาละค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะวันนี้นะคะสองสาวนะคะแสนสวยและก็ดาวยั่วเล็กน้อยต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ